กี้เน็ตหลุด เน็ตหลุดให้หลุดที่หลุดดิ นะครับสามารถ donate ได้นะครับพิมพ์ ถ้าเป็นนี่นะฮะถ้าเป็น มาตกใจแล้วก็โดนัทนะครับถ้าเป็น donate จะเป็นหน้าของ เขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นหน้าของ ตัว Steam Element นะฮะเดี๋ยวเรื่องฟอนต์เรื่องเทคอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม จะแก้ไขให้อีกทีหนึ่งนะครับ พอดีเกมมันฉากมันขาวคนเลยไม่ได้เช็คไม่ได้ recheck อีกทีหนึ่งนะครับขออภัยด้วย สำหรับคนที่ เห็นแชทมันเสียบตาอะไรทำนองนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้ครับ เราเริ่มเกมกับ Wednesday นะฮะ อ๋ออุ้ยอ่านไม่ทัน อ่านออโคพาร์ค นี่รับผู้เล่นใหม่ นี่รับผู้เล่นนี้เจ้าสู่ โลกมหัศจรรย์ของออเคอร์พาร์ค ไปดูสองคนนะครับ ขอแจ้งก่อนนะเกมนี้มีเนื้อหาที่ความรุนแรงเรื่องchild abuse แล้วก็เรื่อง incest ตรงนี้นั่นด้วยนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเกมนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอแก้สายเรื่องเกมด้วยนะ โอเคสัก30แล้วกันไม่ดังไม่ปลอดภัยเนาะโอเค นี่คือผู้นำ advisor ฉันคือ advisor ชื่อออโคแล้วก็ฉันจะเป็นผู้ช่วยเหลือในการสร้าง แล้วก็คอยบริหารเกี่ยวกับ สวนสนุกของคุณเอง แต่อย่างแรก ฉันควรจะเรียกคุณว่าอะไรดี ทิโมธี ทิโมธีเหรอ ฉันเรียกว่าเจ้าทิมมี่ตัวน้อยได้หรือเปล่านะ เจ้าทิมมี่ตัวน้อยนั่นคุณนั่นนายนั่นเธอหรือเปล่า โอ้อัศจรรย์ใจมากฉันรู้แล้ว ก็ว่าแล้วหน้าคุ้นๆน่ะใครนะ ตอนนี้ โตขึ้นแล้วนะ โตขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลย ตั้ง20 ปีที่แล้วนะหรืออาจจะนานกว่านั้นนะ แล้ว เราก็พยายามที่จะกลับมาเล่นวิดีโอเกมนี้ สมัยเด็กใช่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวฉันจะ พาไป พาเดินความจำหลังๆแล้วกันนะ นั่นเถอะเธอสามารถเชื่อใจฉันได้เลย มันได้ยินว่าเธออาจจะ มีเวลาเร่งรีบที่ก็น่าจะ เรื่องมาก่อน งั้นฉันจะเตือนความจำนานแล้วกันนะ กับเธอที่ทางที่นี่ เป้าหมายของคุณก็คือสร้างเป้าหมายคือเป็นอนุสาวรีย์ สวนสนุกของคุณ แล้วเป้าหมายความสำเร็จก็คืออนุสาวรีย์สวนสาธารณะ นั่นก็คือสวนสาธารณะ โอเคมาเริ่มกันเลย ลาคลิกตรงนี้ แล้วก็ วอเตอร์ไลท์ ที่ สร้างตรงนี้ เยี่ยมยอดเลย เวลาตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วง กำลังปรับปรุงอยู่กำลังก่อสร้าง จำตอนนี้กำลังเริ่มที่จะ หลั่งไหลเข้ามากลับมาแล้วใช่ไหม ภาพเกมสดใสมากแต่แบบ มันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่อ่ะ ฟังใช่ไหมวิกกี้ ฟังก่อนนะวิกกี้ กำลังมุ่งหน้าไปที่บริษัทของ บริษัทไอ้เจ้าของหัวขโมยนั่น ฉันก็มีบ้านหลังใหญ่แล้วก็มีลูกที่รักสองคน แล้วก็มีลูกหลานที่ฉัน รับได้เชื่อถือได้ ฉันคิดว่า ฉันมีทุกอย่างที่ผู้ชายควรจะมีในฝัน เอ๊ะฉันคิดผิด ฉันพลาดในสิ่งที่สำคัญไป เมื่อกี้คุณแต่งงานกับผมได้ไหม อ๋อ อะไรนะสำหรับว่าอะไรนะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ชาวรอนพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ ชาวรอนพูดอะไรนะ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้อ่ะ ฉัน กำลังโอเคไปถึงขั้นที่3แล้ว แล้วหมอเขาบอกว่าฉันมัน ไม่หวังแล้ว เธอจะไม่ตื่น มาอีก หมายความว่า ไม่มีใครรู้ว่าใครบนคาปิซานี่ นั่นคือ คนสุดท้ายของ มรดกของ ตระกูลคาร์เตอร์กันเหรอ ผมร้องไห้แล้วกัน ที่ ฉันคิดว่าเธอเกลียดชารอนสิ แน่นอนฉันเกลียดเธอ เธอทำลาย พิธีเดือดร้อนของฉันแล้วก็ขโมยสิ่งที่ฉันรักไป ก็ปีที่เดินพาเหรดกับพวกคุณเธอก็ อ๋อใครวันรับวิ่งเหรอวิ่งไม่หรอว่าอะไร แต่ ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ วิกเตอร์ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ชารอนเธอคือแม่ของฉันน่ะ ก็คือทีมแล้วก็โพลีน่า คุณยายหลับไปแล้ว โอ้ คุณยาย อ๋อว่าไง โอ้เบื่อ โอ้ตายแล้ว อ๋อบางทีอาจจะถึงเวลา ขนมตอนเที่ยงหรือเปล่านะ โอ้หรือบางทีถึงเวลากินขนมของเธอแล้ว ผมบอกว่าผมเบื่อ ผมไม่ได้หิว อ๋อทำไมพวกเรามองมาเล่น หนังเรามาเล่นสแลปเปิลทีหลัง กันนะตอนเครื่องทานอ่ะ ผมก็ชนะอยู่ดีก็ไม่สนุกเลย อ๋อ นั่นเหรอ แล้วยายก็แพ้ตลอดเลยไม่สนุกเลยอ่ะ อ๋อแล้วเธอไม่ไปดูการ์ตูนข้างบน นั่นเหรอ อ่า เราควรจะไปอ๋อเราควรจะไปถามลูซี่ ว่ามาที่นี่ไหมอ่ะ แล้วพวกเราทำไมไม่เอาเรื่องลูซี่มาที่นี่ล่ะ เออ แอทเธอร์ชาลีเหรออ๋อมันจะไปที่ไหนวะ มันดูว่าไป เอาไปพักตากอากาศ ประมาณนั้น อยู่ที่ชาลีที่อย่าง ตอนนั้นบอกทีว่าเธอต้องการทำอะไร เราจะไปที่นั่นกัน ผม ไปเล่นกับจิโอวานนี่ได้มั้ย อ๋อเธอเพิ่งจะไปเมื่อวันพุธที่แล้วเองนะ อ๋อญาติของเธอเรียนไฮสอบอยู่นะอย่าไปรบกวนเขาเลย อ๋อบอกด้วยกัน ผมไม่เคยรบกวนเขาสักหน่อยอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าที่ตรงที่ผมต้องการ แล้วเขาพูดนะจริงเหรอ ใช่จริงๆผมสาบานเลย อืม อ๋อบางทีก็อาจจะกินข้าวที่อยู่ก็ได้นะแล้วก็ ไม่มั่นใจหรือว่าเขาอยู่ที่ว่าวันนี้เขาอยู่นะ ใช่ผมเห็นเขาเมื่อเช้านี้อ่ะ เขาบอกว่าเขาจะมาที่นี่ตอนเที่ยง อ๋อบางทีเธออาจจะเล่นสมองเธออาจจะเพี้ยนก็ได้เธอเล่นเกมเล่นแต่วิดีโอเกม ไม่ เธอควรจะใช้เวลาอยู่กับยาย ของเธอบ้างนะแล้วก็ ทำไมไม่ให้โจนี่มาที่ล่ะ ไม่ที่มันห่วยเกินไป จริงเหรอ ที่มันห่วยเกินไปงั้นเหรอ ได้มันไม่ได้ห่วยขนาดนั้นแต่ว่า ผมไม่มีวิดีโอเกม ให้ตายสิ อ่ะ accident คืออะไรอ่ะ หมายถึงว่าเธอกำลังรบกวนฉันอยู่นะ อ๋อแล้วผมไปได้หรือเปล่าอ่ะ ก็ได้ไปเล่นเปิดตัวอย่างเล่นกับญาติเธอก็ได้นะ ดูเหมือน เริ่มสงสารคุณยายแล้วแบบ เอาเถอะ ไปจะไปก็ไปอะไรทำนองนั้น จริงอ่ะมันมีสองทางเลือกฮะแบบว่า คุณจะไปแบบ อิงจะไปไหนก็ไปกับไม่ใช่วันนี้ สักครู่นะฮะ ถ้าเสียงดังไปไปบอกได้นะฮะเดี๋ยวจะปรับให้ บางที ฉันหวังว่าฉันจะได้ดูละครจบสงบสุขสักที อ๋อขอบคุณมากครับคุณยาย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ